สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมพามาเบิ่งจอห์นเดียร์ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะครับเพราะว่า เอฟ ซี หลายคนถามเข้ามาครับในเรื่องของการติดเทอร์โบ นะครับว่ารุ่นนี้ติดเทอร์โบได้บ่นะครับผม ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี เป็นเป็นบล็อกเครื่องสองพันเก้าครับเครื่องตัวเดียวกันกับห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะครับซึ่งห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นี่จะมีเทอร์โบ นะครับ สี่สิบนี่จะ บ่มีเทอร์โบนะครับเหมือนสี่สิบห้าแรงเลยนะครับ สามสูบครับ ก็ท่อเสียก็จะต่อจากอ่าข้อท่อนะครับ ออกโดยตรงเลยโดยที่บ่ผ่านเทอร์โบนะครับเพราะว่าบ่มีเทอร์โบ นะครับห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี เครื่องสองพันเก้าครับ เครื่องสองพันเก้านี่คือบล็อกเครื่องรุ่นนี้ใส่ตั้งแต่สี่สิบถึงเจ็ดสิบห้าแรง นะครับเครื่องใหญ่ครับ สี่สิบแรงแต่ว่าเครื่องใหญ่ เดี๋ยวเบิ่งหน้าตาของเทอร์โบครับ เทอร์โบนี่คือเทอร์โบอ่า ของแท้นะครับเป็นเทอร์โบ ตัวเดียวกันกับของห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะครับเป็นโบจากนอกเลย นะครับโบจากนอกก็เป็นโบจากโรงงานนะครับ คือ ก็จะราคาก็อยู่ประมาณลูกละหมื่นนะครับหมื่นกว่าบาทที่บ่รวมอุปกรณ์ พวกสายพวกท่อนะครับ นี่คือ อ่าตัวนี้คือเป็นโบออกจากเครื่องนะครับตัวนี้เป็นอ่า ตัวดูดอากาศ นะครับ ดูดอากาศตัวดูดอากาศนี่จะ ออกจากกรองนะครับกรองอากาศ อ่ะอัดอากาศในเทอร์โบปกตินี่ ถือมาฟัง อ่าปกตินี่อากาศมันต้อง เข้ามาหาเครื่องเลยเห็นบ่ครับ นี่ ดูดออกมาจากกรองอากาศมาลงในเครื่องนะครับออกท่อไอเสีย นะครับแต่ว่าในเมื่อถ้าเราติดเทอร์โบเข้าไปนะครับ อันนี้คือหน้าแป้นของเทอร์โบนะครับ ที่อยู่อ่า หน้าแป้นเครื่องนะครับที่ ออกจากท่อไอเสียนะครับอันนี้คือตัวออกตัวเข้านะครับผม นี่ นะครับ อากาศนะครับผมจากกรองอากาศเนี่ยจะดูดอากาศเข้ามานะครับผมผ่านอ่าของเทอร์โบ นะครับเข้าด้านหลัง นะครับ เข้ามา ด้านหลัง ด้านหลังหรือด้านหน้าด้านน่าจะเป็นตัวตัวด้านด้านหลังนะครับ ผมก็บ่แน่ใจ <laughs> ต้องไปเบิ่งของห้าสิบพร้อมนะครับ มันก็จะเข้า เข้ามานะครับแล้วก็ออกตัวนี้ นะครับดูดอากาศเข้ามาไอ้ช่องนี้ปุ๊บนะครับช่อง ใบพัด อ่าส่งอากาศกลับเข้ามาในห้องเครื่อง นะครับออกผ่านตัวนี้ นะครับจากห้องเครื่องครับบัดนี้ ถือถือบ่ผิด จากห้องเครื่องนะครับ อ่านี่คือหน้าแป้นที่ใส่เทอร์โบนะครับหน้าแป้นที่ใส่เทอร์โบ นี่นะครับ อากาศก็จะออกมาจากอ่าในตัวของเทอร์โบนะครับ ออกเข้าหาท่อไอเสียนะครับ ระบายอ่า พวกไอเสียออกมานะครับผมนี่ ก็สิออกมาทรงนี้ นะครับเหมือนห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดีเลย นะครับ ติดเทอร์โบไปนี่แรงม้าก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกห้าแรงครับสำหรับสี่สิบก็ต้องจูนปั๊มซะอีกนะครับ จะได้ แรงม้าเพิ่มอีกห้าแรงเป็นห้าสิบแรงนะครับผมซ้ำกัน ตัวนี้ก็จะเป็นหู อ่าของ น้ำมันเครื่องนะครับเอาน้ำมันเครื่องขึ้นมาเลี้ยงของเทอร์โบนะครับนี่ นี่คือจุด ที่เอาน้ำมันเครื่องนะครับขึ้นมาเลี้ยงเทอร์โบเขาก็เฮ็ดมาเรียบร้อยพร้อม มันพร้อมที่จะติดแล้วนะครับแต่ว่าเขาก็ต้องแยกรุ่นแยกประเภทมานะครับผม เพื่อว่าเราจะมาติดเทอร์โบนะครับ มันก็บ่ได้แปลงหยังเพิ่ม นะครับพวกนี้ก็จะมีสายมีเอ่อ เอ่อพวกสายจาก อากาศนะครับมามาต่อใส่ นะครับอันนี้ลูกละหมื่นกว่าบาทนะครับเทอร์โบแท้แต่ว่าถ้าติดเทอร์โบนอกได้บ่ได้ครับลูกเล่นเทอร์โบนอกก็จะหลายกว่าแต่ว่า มันก็ต้องคอยมา อ่าบางทีมันมันมันเทอร์โบนอกมันจะบ่ค่อยจบนะครับเพราะว่ามันต้องแก้ บางเทื่อความร้อนก็ขึ้นนะครับความร้อนมันจะขึ้นหลายเพราะว่าเทอร์โบแต่งนี่คือมันเล่นลูกเล่นมันหลายครับแรงม้ามันก็จะหลายกว่าเทอร์โบเดิม นะครับ ราคาก็จะพอๆกันผมว่า สำหรับเทอร์โบนอก รุ่นนี้ติดได้เลยครับห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะครับติดจูนปั๊มใส่นะครับคายปั๊มออก นะครับมันก็จะได้แรงม้าเพิ่มขึ้นมาอีก ห้าแรงนะครับผม ถ้าถ้าบ่บ่บ่จูนปั๊มนี่ก็จะได้แรงม้าเท่าสี่สิบห้าแรงนะครับผมเพิ่มขึ้นมาอีกห้าแรง นะครับถ้าติดเทอร์โบโดยที่บ่จูนปั๊มนะครับสำหรับสี่ศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะครับห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดีก็จะแรงม้าก็จะประมาณนั้นนะครับนี่คือหน้าตาของเทอร์โบนะครับประมาณนี้ นี่ รุ่นห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะครับหมื่นกว่าบาทนะครับรวมสายรวมอ่าค่าแรงผมว่าน่าจะตกอยู่ประมาณสองหมื่นนะครับ แต่ว่ามันก็ดีตรงที่ว่า อ่า ลูกเล่นอาจจะบ่หลายแต่ว่าก็ บ่ต้องห่วงเรื่องของความร้อนขึ้นนู่นนี่นั่นนะครับผมนะครับมันก็จะติดตั้งง่ายติดตั้งเองก็ได้ครับตัวนี้ นะครับถ้าเป็นเทอร์โบนอกก็จะลูกเล่นจะหลายกว่าแต่ว่าก็เดี๋ยวก็ ก็เรื่องของความร้อนแหน่จั่งซี้นะครับเทอร์โบนอกมันก็จะ ดีอย่างเสียอย่างครับ อ่าแต่ว่าความแรงก็น่าจะได้แรงกว่าของโบเดิมนะครับโบแต่งเอา นะครับสำหรับห้าศูนย์อ่าสี่ศูนย์ ดี ติดเทอร์โบก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง เก็บเลย นะครับ ง่ายๆครับติดตั้งง่ายๆแต่ว่าถ้าสี่สิบแรงก็ต้องถ้าใส่ท่อเดิมก็ต้องเอาหม้อพักของห้าศูนย์ศูนย์ ดีมาใส่นะครับเพราะว่า อ่ามันจะได้เป็น มันจะบ่มีคอมาแนวนะครับ มันจะเป็นแค่ไอ้วงกลมๆต่อออกจากเทอร์โบเลยนะครับสำหรับท่อเดิม ประมาณนี้ครับ สำหรับจอห์นเดียร์ห้าศูนย์สี่ศูนย์ติดเทอร์โบได้ครับ รถมัน ตัวเดียวกันเลยแหละครับ ผมก็หาสิบเกียร์ หานู่นนี่นั่นต่างๆนะครับ ผมคือกันทุกอย่างเลยนะครับ ทุกอย่าง ต่างแค่ราคานี่แหละครับ ผมราคาก็ต่างกันอยู่ประมาณแสนกว่าบาท สำหรับ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี กับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะครับแทบจะบ่ต่าง นะครับ ถ้าติดนะครับเทอร์โบ อ่าจากโรงงานก็ เพิ่มขึ้นมาอีกห้าแรงครับ ก็สิได้สามสี่สิบห้าแรงก็จูนปั๊มเข้าไปอีกครับ จูนปั๊มใส่ นะครับก็สิได้เพิ่มอีกห้าแรงมาซ้ำกันกับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะครับ ประมาณนี้สำหรับจอห์นเดียร์ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี ติดเทอร์โบ นะครับเอาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ